สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ UTriedGamer ครับ วันนี้มา DAISHO Survival of Samurai กันต่อนะครับ ก็หลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ที่เราตามหา เอ่อ หินดำมืดนะ กับท่อนไม้ดำมืดนะครับ ก็ยังหาไม่เจอเลยนะครับ แต่หลักๆคือเราต้องขึ้นเป็นโซเอ็นเลเวลสามก่อนครับ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของโซเอ็นเลเวลสองนะครับ แล้วก็เลเวลตอนเนี้ยอยู่ในระดับห้านะครับ ที่เราจะต้องอัปเกรดนะครับ มันมีติดอันนี้อยู่เนี่ยคือขอนไม้ดำมืดนะครับ ส่วนตัวของหนังเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆทำไปนะครับสิบอันแล้วก็ใช้เหรียญห้าร้อยนะครับ ป่านเราเก็บมาแล้ว ตอนนี้เราเก็บป่านมาสามสิบหกนะครับ ใช้แค่สิบ ที่ติดอยู่ก็คือตัวขอนไม้ดำมืดนี่แหละนะครับ ยังตามหาไม่เจอว่าอยู่ตรงจุดไหนนะครับ หลักๆคือเดี๋ยวถ้าอัปเกรดตัวของโซเอ็นเป็นเลเวลสามเนี่ยก็น่าจะมีนะครับ มีหนทางนะครับ ที่จะได้ไปต่อกันนะครับ มันมีเนี่ยแท่งหินดำมืดอันเนี้ยต้องอัปเกรดสิ่งก่อสร้างก่อนนะครับ ซึ่งการที่จะอัปเกรดสิ่งก่อสร้างของที่ใต้หินเนี่ยก็ต้องใช้หินดำมืดนะครับ อันเนี้ยพอเราอัปเกรดแล้วเราจะสามารถทำแท่งหินดำมืดได้นะครับ แต่ไอหินดำมืดเนี่ยหาจากไหนเนี่ยแหละนะครับ ก็ยังต้องตามหากันต่อไป อาจจะต้องขึ้นโซเอลนะครับเลเวลสามก่อนนะครับ ต้องขึ้นโซเอลเลเวลสามก่อนแล้วนะครับ ค่อยนะครับ อาจจะมีหินนะครับ หินอะไรหน้าตาแปลกๆที่ผมทำก่อน เออนี่ไง เจอแล้วหินดำมืด มาจากบ่อหินเหรอ บ่อหินนี่คืออะไร อัปเกรดเหมือนกันนั่นแหละต้องอัปเกรด ผมดูสิ อันนี้ก็ใช้แท่งหิน ถ้าเราไม่มีหินแล้วเราจะได้แท่งหินมาได้ยังไง อันนี้หินดำมืด แต่อันนี้ตรงนี้นะครับ ตรง ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร บ่อหิน บ่อหินจะคล้ายๆตัวของไอ้ตัวจุด ไอ้ไม้อันเนี้ย คล้ายๆกันนะครับ ตรงกระท่อมช่างตัดไม้เนี่ยจะคล้ายๆกันเห็นไหม ตอนเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะมีขอนไม้ดำมืดอยู่ แต่เราก็ต้องใช้การอัปเกรดเหมือนกัน เพราะอัปเกรดเนี่ยเราต้องใช้ตัวของแผ่นไม้ดำมืด ซึ่งมันดู แทนที่ว่าเราเราได้นะครับ เราได้จุดมาแล้วเนี่ย แล้วเราจะได้พวกขอนไม้มาก่อนเพื่อไปทำแผ่นไม้ กลับกลายเป็นว่าเราต้องนะครับ เราต้องได้แผ่นไม้มาก่อนนะครับ เพื่อมาอัปเกรดทำขอนไม้ แปลกไหม แปลกนะครับ ผมก็ว่ามันแล้วมันจะไปยังไงต่อนะครับ เห็นไหม อันนี้หินดำมืด แต่ถ้าเราจะอัปเกรดเนี่ย เราต้องใช้เนี่ยแท่งหินดำมืด แล้วเราต้องอัปเกรดสิ่งก่อสร้างเพื่อปลดล็อกแล้วเราจะได้แท่งหินกับไอ้ตัวของ เอามาอัปเกรดได้ยังไงเพื่อเราจะได้ตัวของหินดำมืดมานะครับ เนี่ยเราสามารถสร้างได้เลยนะ สร้างได้จากจุดนี้นะครับ ก็อาจจะต้องนะครับอัปเกรดนะครับทำตัวของโซเอ็นนะให้เป็นเลเวลสามก่อนเพราะตอนนี้ยังเป็นเลเวลสองอยู่ผมคิดอยู่ประมาณนี้เลยนะเพราะตอนนี้ก็หาหนทางแล้วนะครับ การจะอัปเกรด นะครับเพราะตอนนี้เราก็ทำกำแพงกับตัวของซุ้มนะ่ะ ขึ้นไปจนอัปเกรดเป็นโซเอ็นเลเวลสองนะครับตอนนี้ก็เนี่ย ผมก็เริ่มทำไปบ้างแล้ว นะครับ ตัวของเลเวลนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นถ้าเราทำตัวของกำแพงนะนะครับ ตอนนี้ก็คือการทำกำแพงผมก็จะทำกำแพงให้ครบก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้จะจบตอนไหนนะครับเนี่ย โดยใช้ใช้นะครับใช้อิฐนะครับอิฐหินหนึ่งเอ่อสิบนะครับแล้วก็ตัวของแผ่นไม้ นะครับ สิบนะครับในการอัปเกรด นะครับกำแพงส่วนซุ้ม นะครับซุ้มจะใช้เยอะหน่อยใช้เงินห้าร้อยนะครับแผ่นไม้สิบแล้วก็เป็นของอิฐดินเหนียวนะครับห้า นะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับจะเริ่มด้วยการนะครับไปฟาร์มแล้วก็ ทำตัวของกำแพงให้ครบนะครับรอบด้านเลยของนะครับโซเอ็นเรานะครับ ส่วนตัวของแปลงเนี่ยก็ เก็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ ก็ฝากกดติดตามนะฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับตอนนี้เออสิ่งปลูกสร้างนะครับก็ต้องรอนะครับรอเมื่อโซเอ็นขึ้นเลเวลสามเหมือนกันนะครับ มีบ่อหินนะ เดี๋ยววันนี้เราค่อยๆไปแล้วกันนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับผมทำการตามหา นะครับหินดำมืดกับท่อนไม้ดำมืดนะครับตอนนี้ นะครับ ก็หา เจอนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่าจะได้จากตรงไหนนะ พยายามหามาตั้งนานครับสำหรับเพื่อนๆ ที่ติดตามกันตอนนี้เจอแล้วนะครับ ก็อย่างที่คาดการไว้นะครับคือ นะครับ ก็ต้องทำเลเวลอ่ะ ตอนนี้ผมขึ้นมาเป็นเลเวลหกนะครับแต่ตัวของโซเอ็นอ่ะนะครับ ยังเป็นโซเอ็นเลเวลสองอยู่อ่ะเพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวรับของกันแล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้ก็ ต้องบอกว่า เล่นจน เลือดหมดนะครับเลือดเล่นจนเลือดหมดดูนะครับ จนเหรียญเหลืออยู่ศูนย์นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราต้องมาสะสมนะครับสะสมเหรียญกันต่อนะครับเพื่อที่จะทำภารกิจต่อไปนะครับ นี่ของเกิดแล้วก็ เขาจะมีนะครับ มีของให้เราเก็บเรื่อยๆนะอันนี้เกี่ยวกับพวกตัวของวลพาร์นะครับ อ่าเดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนแล้วกันครับหลังจากที่อันนั้น นะครับช่วงต้นคลิปเนี่ยนะครับผมก็ จะทำการอัพเลเวลนะครับของภารกิจต่างๆนะครับเพื่อดูซิว่าเมื่อเราเลเวลสูงขึ้นเนี่ย ตัวของท่อนไม้ดำมืดกับหินดำมืดครับจะโผล่มาให้เราเห็นหรือเปล่าครับว่าอยู่ณจุดจุดไหนนะครับ นะครับผมก็ทำการนะครับอัพบ้านด้านในนะครับบ้านด้านในนะครับ อันนี้อัพ เป็นนะครับสองแหละนะครับแล้วก็ด้านในนี้ก็ทำหมดเลยครับแต่อันนี้ถ้าบ้านนะครับจะทำเพิ่ม คือเราต้องอัพอัพนะครับอัพเกี่ยวกับความรุ่งเรืองนะครับความรุ่งเรืองเขาจะเป็นลักษณะบ้าน เพื่อนๆจะเห็นว่านะครับจะมีลักษณะบ้านแล้วก็มีเลขเขียนอยู่นะครับอย่างถ้าเราอัพบ้านเนี่ยเราจะได้บวกเก้านะครับ อันนี้คือเป็นคะแนนของเลเวลนะครับที่จะ สามารถทำให้เราพบเจอกับตัวของนะครับ หินดำมืดและท่อนไม้ดำมืดได้นะครับอันนี้ผมอัพไปแล้ว ด้านในนี้มีอยู่กี่หลังนี้ผมอัพหมดเลยนะครับเห็นไหม ก่อนหน้านี้ยังไม่มีนะครับอันนี้คืออัพหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าจะอัพเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวต้องใช้ค้อนด้วยนะครับ ใช้ค้อนสองนะครับเหรียญหนึ่งร้อยแล้วก็แผ่นไม้นะครับสิบแผ่น ต่อบ้านหนึ่งหลังนะครับที่จะอัพต่อไปนะครับด้านในนี้มีอยู่สี่หลังแล้วก็ด้านนอกก็มีด้วยนะครับอันนี้อัพหมดแล้วนะครับ แต่ผมไปนะครับ ไล่ดูกำแพงให้ นะครับ ว่าทำกำแพงไปเท่าไหร่แล้วนะครับจากช่วงต้นคลิปนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำนะครับยังนับก่อนหนึ่งสองสามนี้ยังไม่ได้ทำนะครับตัวของ ตรงนี้ใช้เท่าไหร่นะครับ อันนี้เริ่มอันนี้จะเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับอันนี้จะเริ่มเยอะขึ้นแล้วแต่ถ้าอัพก่อนหน้าเนี้ย ลักษณะก่อนอันนี้จะมีเป็นหลังคาครับแต่ถ้าเรายังไม่ได้อัพเนี่ยจะเป็นแบบแผ่นไม้แบบนี้นะครับ แผ่นไม้นี้นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมคลิก ทำตรงนี้ให้ดูเลยแล้วกันครับ นี่ ลักษณะของตัวของซุ้มประตูนะครับก็จะมีตัวของหลังคานะครับเมื่อเราอัพเสร็จนะครับจะมีหลังคาเพิ่มมากขึ้นนะครับ เมื่อเราอัพเนี่ยก็จะมีคะแนนของคะแนนเลเวลนะซึ่งอยู่ตรงกลางจอนะครับกลางจอด้านบนเลย นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลหกนะอ่ะกำแพง เห็นไหมเขาก็จะเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ การทำกำแพงหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับจะได้คะแนนความรุ่งเรืองเนี่ยหกนะครับ ใช้หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ สิบอิฐบล็อกนะครับอิฐหินนะครับแล้วก็แผ่นไม้นะครับแผ่นไม้สิบ อันนี้เดี๋ยวต้องรอตังค์นะนะครับ เดี๋ยววิ่งให้ดูเลยนะครับทำเรื่อยแบบเนี่ย เมื่อวานนี้ทำแบบกระหน่ำมากเลยนะ อันนี้เหลือยังอันนี้ยังเหลือซุ้มประตูฝั่งนี้นะครับ อันนี้ใช้ห้าร้อยใช้ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวต้องสะสมเหรียญก่อนนะครับ เนี่ย อันนี้ขาดแค่ซุ้มประตูนะนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะพาไปนะครับพบกับ หินดำมืดกับแผ่นไม้ดำมืดครับก็จะเหลือตรงนี้ตรงนี้ยังไม่ได้ทำนะครับสองอันนะครับซุ้มประตูที่ทำแล้วนะครับ อันนี้อีกสามนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโซนของด้านในเนี่ยนะครับก็ยังเหลือซุ้มประตูนะครับ ก็ห้าร้อยเหมือนกันนะครับแล้วก็ จะเป็นกำแพงนี้และถ้ากำแพงนี้จะใช้เป็นของอิฐดินเหนียวนะครับ แล้วก็ใช้สองร้อยเหรียญนะครับยี่สิบแผ่นไม้ ถ้าเป็นกำแพงที่ว่าเป็นลักษณะของมี หินขาวๆอยู่ด้านบนนะครับ ไปต่อ นะครับ เดี๋ยวผมไปเช็ค เอ่อของที่จะขายให้พ่อค้าก่อนแล้วกันนะครับ เพราะผมทำของค้างไว้นะครับตอนนี้มีแผ่นไม้นะครับมีแผ่นไม้ เอ่อ อันนี้เจ็ดสิบสี่ เกือกรู้สึกว่าเกือกผมยังจะไม่ได้ทำนะ นี่ใช้เท่าไหร่อ่ะคราฟเลย ตอนนี้ ก็จัดนะครับจัดช่องเก็บของไปค่อนข้างดีแล้วตอนนี้ว่างอยู่หกช่องนะครับ แล้วก็เข้าไปฟาร์มเกี่ยวกับ นะครับขอนไม้ดำมืดกับหินดำมืด มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปนะครับอันนี้ก็มาเช็คอัปเดตล่าสุดสำหรับ ตัวของนะครับ สถานที่เราแล้วกันนะครับว่าผมทำไปถึงไหนแล้วนะครับหลังจากช่วงต้นคลิปนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ <laughs> ใช้เวลาพอสมควรเลยแต่ก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เอออันนี้เดี๋ยวเข้าไปหาหินแล้วกันแล้วก็ได้เก้าสิบสี่นะครับแล้วก็ตัวของช่อดอกไม้นะครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าช่อดอกไม้นี่สามารถทำได้เลยหรือเปล่านะครับ ช่อดอกไม้ ขาดแผ่นไม้นะครับแผ่นไม้ อ่ะ เดี๋ยวต้องเข้าไปฟาร์มแผ่นไม้ละนะครับ อันนี้เก็บได้เลยนะครับ เก็บไปก่อน ตัวของนะครับเอ่อ เมื่อเราจะเข้าป่าสนเนี่ยนะครับป่าสนเนี่ยเห็นไหมเขาจะขึ้นขึ้นว่าป่าสนกลางวันนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือเนี่ยของสะพานที่เราจะขึ้นเรือเนี่ยนะครับเขาจะมีเป็นโคมไฟอยู่นะครับ เมื่อเราถึงเลเวลหกแล้วเนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากกลางวันเนี่ยผมกดให้ดู ก็จะเป็นป่าสนกลางคืนนะครับ อันนี้คือเราต้องนะครับพัฒนานะครับแล้วก็ทำ quest ให้ เลเวลเราขึ้นไปอยู่ไปอยู่ที่เลเวลหกนะครับถึงจะสามารถเปลี่ยนเป็นป่าสนกลางคืนได้นะครับ แล้วในป่าสนกลางคืนอาปายเข้าไปดูเลย เราเช็คของนะเพราะเมื่อวานนี้ผมตั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ซ่อมอะไรเลยก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับ ป่าสนกลางคืนนี่เข้าไปแล้วนะครับผมเข้าไปลองแล้วเมื่อถึงเลเวลหกนี้ผมก็เลยลองเข้าไปเช็คเลยนะครับว่ามีหรือเปล่านะ หินดำมืดกับขอนไม้ดำมืดนะครับมีจริงๆนะครับ ถือว่ามาถูกทางพอดีนะครับเมื่อวานนี้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรให้มันได้มานะ นะครับคิดว่าแบบ เป็น ไอเทม นะครับลึกลับนะครับที่เราจะต้องตามหาที่ไหนได้นะครับอ่าวิ่งเข้าไปเลยแต่ในป่าสนเนี่ย พลังนะครับพลังจะ พลังของ สิ่งมีชีวิตด้านในนะครับจะรุนแรงนะครับรุนแรงกว่าช่วงกลางวันนะครับกลางคืน เพราะฉะนั้นคำนวณเลือดให้ดีนะครับคำนวณเลือดให้ดีบางทีตายง่ายๆเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเขาตีเราแรงนะไม่ใช่ว่าไม่แรงนะครับแรงนะครับ ดูแต่เอาแค่แบบเนี้ยเอาหมีกับตัวของหมาป่านะครับ ไปดูของที่เขาให้อันนี้ก็เป็นของปกตินะครับ อันนี้ช่วงกลางวันก็มีนะ ที่มีก็จะมีเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ อันนี้จะเป็น ดินเหนียวขาวนะครับถ้าปกติอะตอนกลางวันเราจะมีแค่ตัวของดินเหนียวอย่างเดียว ถ้าตอนกลางคืนเขาจะมีเป็นดินเหนียวขาวนะครับดินเหนียวขาว สีสวยๆนะครับ ส่วนไม้เหมือนกันเออตัวของกลางคืนเนี่ย ของที่มีตอนช่วงกลางวันตอนกลางคืนก็มีเหมือนกันนะครับมีเหมือนกันนะครับ เห็นไหม ลักษณะของนะครับ ทั้งสัตว์และทั้งโจรป่านะครับ ฆ่ายากทั้งนั้นเลยนะครับฆ่ายากทั้งนั้นเลย อันนี้คือหินช่วงกลางวันนะครับ นี่หินช่วงกลางวันดินเหนียวช่วงกลางวัน แต่ผมฟาร์มฟาร์มไปก่อนนะครับ ว้าดินเหนียวดินเหนียวเต็มสิ อืมอืม ขายไปก่อนแล้วกันนะครับ ช่องเต็มตอนนี้มีอะไรที่เราจะต้อง มาฟาร์มรอบนี้นะก็คือไม้นะค่อนข้างสำคัญนะครับเอาไปทำแผ่นไม้อันนี้คือลักษณะของหินนะครับหินดำมืดนะเดี๋ยวผมจะ ลองตีให้ดูนะครับนี่ เห็นไหม เขาจะมีในป่าสนกลางคืนเนี่ยเขาจะมีเป็นหินนะครับ ลักษณะของหินเนี่ย ขึ้นมาแตกต่างกันลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับหินดำมืด อันนี้คือตามหาเจอแล้วนะครับต้องขึ้นเลเวลหกนะครับถึงจะสามารถเข้ามาฟาร์มในป่าสนกลางคืนได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ นี่อันนี้คือช่วงกลางวันไม่มีนะครับก็จะเป็นเนี่ย ดินเหนียวขาว ดินเหนียวขาวแล้วก็ตัวของหินดำมืดนะครับ สิบสี่ เดี๋ยวผมเก็บตัวของ เกี่ยวกับโจรป่าอะไรนี่เราก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะบางทีสู้ไม่ไหวนะครับสู้ไม่ไหววิ่งเข้านะครับวิ่งเข้าด้านในก่อนนะครับแล้วค่อยออกมาใหม่ คือฟาร์มฟาร์มเท่าที่ไหวนะนะครับ บางทีก็ไม่ไหวจริงๆนะครับผมบอก เห็นไหมแป๊บเดียวเองอะ เลือดจะเกลี้ยงแล้วนะครับ เลือดหายไปเกินครึ่งแล้ว นี่ ตัวของนะครับสัตว์นะครับ ก็จะมีเป็นตัวของเขี้ยวสัตว์ประหลาดนะสำหรับสัตว์ช่วงกลางคืนนะครับจะมีตัวนี้อีกหนึ่งอันนะครับเป็นเขี้ยว ออกสีเขียวๆนะครับ สวยงาม ผมฟาร์มไม้ก่อนแล้วกัน อ่าเจอแล้วเจอแล้วอันนี้คือลักษณะของตัวของท่อนไม้ดำมืดนะครับ จะเป็นลักษณะไม้ตายนะไม้ตายเป็นตอแบบนี้นะครับ เก็บก่อนนะครับ แล้วก็ยาจะมียากลางคืนด้วยนะถ้าเป็นยากลางวันจะเป็นดอกสีเหลืองยากลางคืนเขาจะเป็นดอกสีขาวนะครับ ลองกินดูก่อน ก็น่าจะให้เลือดพอๆกันนะครับให้เลือดพอๆกัน ว้าวช่องเก็บของเต็ม สวยละ ผมดูนะท่อนไม้ แต่ตัวของท่อนไม้ตามมืดนี้ผมต้องถือว่าผมเก็บไปเยอะแล้วนะเอออันนี้เก็บไปก่อนนะครับ มีอะไรพอเก็บได้บ้าง อ่า เก็บได้แล้วนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับสีปกติจะเป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ตัวของท่อนไม้ดำมืดเนี่ย จะออกเป็นสีออกดำๆนะครับแล้วก็มีรอยแบบเป็นตอไม้นะครับตอไม้ตายอ่ะนะครับ กวางนี่ถ้าเป็นป่าสนกลางวันนี่ตีประมาณสัก สามทีเนี่ยว้าเต็มอ่ะเก็บไม่ได้นะ เก็บไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องนะครับรอบนี้เข้ามาเอานะครับ ท่อนไม้ก่อนนะครับ แล้วก็มาบอกเพื่อนๆด้วยนะครับว่าลักษณะของตัวนะครับ ท่อนไม้ดำมืดกับ นะครับหินดำมืดเนี่ยเจอแล้วนะครับเจอแล้ว หลังจากที่ตามหามานะครับ อย่างเนิ่นนานตอนนี้เจอแล้วนะครับ คิดว่าจะต้องไปอัปเกรดอะไรก่อนไม่ใช่นะครับ แค่ทำเลเวลนะครับของเราเนี่ย ให้ถึงเลเวลหกก็พอนะครับแล้วก็พอเข้ามาป่าสนเนี่ยก็จะสามารถนะครับฟาร์มได้เลย จะตายไหมนะ <laughs> ต้องบอกว่าจะตายไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าตี ตอนนี้ตัวของเอออาวุธเราเนี่ยมันก็ยังแบบเขาเรียกไงมันยังไม่แข็งแกร่งนะครับยังไม่แข็งแกร่งแข็งแรง แต่ก็ยังพอสู้ได้อยู่นะครับพอสู้ได้แค่แบบ แต่โดนลุมไม่ไหวนะครับโดนลุมเพ่น โดนลุมแผ่นเพ่นได้เลยนะ ออกไปก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่นะครับโดนลุมเพ่นได้เลยนะครับไม่ต้องไปเสี่ยงเลย แป๊บๆจะตายแล้วเห็นไหม เราเนี่ย <laughs> นะแป๊บๆจะตายแล้ว เดี๋ยวฟาร์มไม้นะครับเอาไปขายด้วยนะครับจะได้ เอาไปขายพ่อค้าจะได้เพิ่มเงินนะครับเราจะได้เออนะครับทำอย่างอื่นได้นะครับ เต็มเหรอ อืมสิบอืม หินไม่น่าเต็มนะอืม แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มี quest อะไรนะแต่ที่เราจะต้องใช้แน่ๆคือการอัปเกรดโซเอ็นนะครับขึ้นเป็นเลเวลสามนะครับ ตอนนี้เรายังเป็นโซเอ็นเลเวลสองอยู่นะครับแล้วก็ เดี๋ยวต้องค่อยๆเก็บไปนะครับ เดี๋ยวต้องมีการอัปเกรดอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับตัวของนะครับที่ทำอิฐนะครับกับที่ทำไม้ สองที่นะครับเพื่อที่จะเอาตัวของผลิตภัณฑ์แผ่นไม้นะเอามาอัปเกรดนะครับ ตอนนี้ ที่เราต้องการตอนนี้น่าจะเป็นเหลือแค่หินแหละ ที่จะสามารถฟาร์มได้นะครับ เก็บก่อน หาหินก่อนนะครับ ตัวของอีเทอร์เรายังใช้ได้อยู่นะครับ เจ็บนะเราเนี่ยเจ็บนะ ดินเหนียวได้ไหม ดินเหนียวเต็มนะครับ คือถ้าอะไรเต็มเขาจะขึ้นว่าช่องเต็มเลยนะครับ อันไหนที่ยังแบบพอเก็บได้อยู่อะ เราเข้ามาครั้งหนึ่งมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับให้เราแบบวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งไปวิ่งไปวิ่งมานะ เข้ามาก็เก็บให้มันคุ้มไปเลยนะครับ ขวานบินก็ อีเตอร์อี อีเตอร์บินไปแล้วนะครับ อ่ะไป ก็ถือว่าใช้ตัวของอุปกรณ์ได้ไม่ไม่นานนะ ผมว่าใช้ไม่นานนะเกี่ยวกับการมาฟาร์มหาของในช่วงกลางคืนนะครับ แต่ก็ถือว่า ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ขนาดว่าแบบเข้ามาฟันฉั่วแล้วต้องออกมาซ่อมนะนะครับก็ยังพอแบบวิ่ง โอ้ยตังหมด ตอนนี้เหลืออยู่สิบเอ็ดดิ ตอนนี้คือถ้าเราเจอโจรหรือว่าเจออะไรเนี่ยนะครับ วิ่งวิ่งหนีนะ ไม่สามารถต่อสู้กับใครได้นะครับตรงนี้เราต้องหาฟาร์มอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมมาเก็บหินให้ครบก่อนแล้วกันนะ หินยังพอเก็บได้นะครับ อันนี้น่าจะอยู่ประมาณสักช่องละยี่สิบ นะครับ เนี่ยได้อยู่ประมาณช่องละยี่สิบนะครับ เพราะตอนนี้เราเก็บได้อยู่ที่หินดำมืดเนี่ยสิบสองนะครับหินธรรมดาเนี่ยสิบสาม เขาจะขึ้นว่าเศษหินนะครับ ตรงนี้มีคนเดี๋ยวไม่อยากเดินเข้าไปเลยนะครับ เพราะถ้าใครมาสนใจเราเนี่ย <laughs> มันสู้ไม่ได้นะครับเพราะตอนนี้ดาบเราไปแล้วนะครับ ต้องวิ่งหนีอย่างเดียวนะครับ ช่วงนี้ต้องแบบทำตัวแบบขี้ขลาดตาขาวอะ <laughs> มีอะไรให้เราเก็บนะ กระดูก เดี๋ยวออกผมว่าเดี๋ยวออกไปทำแผ่นมงแผ่นไม้นะครับแล้วค่อยเข้ามาฟาร์มอีกสักรอบดีกว่านะ อันนี้คือนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ตามหาอยู่นะครับ ว่าขอนไม้กับแผ่นไม้ดำมืดอยู่ตรงไหนนะครับ นะครับขอนไม้นะไม้กับหินดำมืดนะอยู่ตรงไหนนะครับ ป่าสนกลางคืนนะครับ นี่นะป่าสนกลางคืนนะแล้วก็กดได้นะครับ เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ เราจะเข้าไปกลางวันกลางคืนนะครับ อยู่อยู่ที่ว่าเราจะฟาร์มอะไรนะ ถ้าเราจะฟาร์มของปกติเนี่ยเราเข้าช่วงกลางวันก็ได้นะครับ ฟาร์มไม่ยากนะครับ ถ้ากลางคืนเราก็พวกของพิเศษทั้งหลายนะครับ อันนี้ผมจำได้ว่าต้องเป็นไอ้ดอกม่วง ขาดขาดแผ่นไม้นะครับ เออ แผ่นไม้ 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 ถ้าเออทำไม่นานนะครับ ผมทำทั้งหมดเลย เออ เดี๋ยวเหลือไว้สักหน่อยดีกว่า เหลือไว้สักหกไหม เหลือไว้สักสิบ เพราะผมยังไม่มั่นใจว่าอันอื่นเขาจะนะครับเขาจะใช้หรือเปล่า เฮ้ย ลืมขายเราต้องเอามาขายที่ไม้นะ <laughs> สวยและ นี่ไง ขาดสิบสิตอนนี้ ทำดินเหนียวกันแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวไม่มีของซ่อมนะครับเออถ้วยดินเหนียว นี่ไงดีนะที่เหลือไม้ไว้นะครับ หกนาทีเลยเหรอ ตัวของเออเนี่ยใช้นานนะ โหยี่สิบหกนาที เดียวหกนาที อาจจะผมทำ จนครบเลยแล้วกันนะครับเพราะยังไงก็บอกเพื่อนๆแล้วอันนี้ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับจะจะได้สิบอันนะครับ ขายแค่อันเดียวนั่นแหละแต่ทำทีเดียวไปเลยนะครับอันนี้นะครับ เพราะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับใช้เวลาค่อนข้างนาน แบบนี้นะครับ ที่จะมาทำคือมันต้องใช้แผ่นไม้นะครับแล้วเราก็ทำตะกร้านี้นะครับใช้ดอกหกนะครับแล้วก็ใช้แผ่นไม้แปด นะครับในการทำนะครับตะกร้าดอกไม้สีม่วง คนงานหนึ่งคนนะครับครับใช้เวลาสามนาที นี้ดอกไม้เกือบจะหมดแล้วเดี๋ยวเรามานะครับเก็บด้วย นะครับ ก็ถือว่าภารกิจสำหรับ อี พี นี้นะครับประสบความสำเร็จนะครับในการตามหานะครับ ว้าช่องเก็บของเต็มช่องเก็บของเต็มนะแป๊บนึง นี่ได้เก็บมาแค่ดอกเดียวเลย คนงานหมดนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็เหลือแค่การนะครับอัพเลเวลของโซเอ็นนะครับเป็นเลเวลสาม นะครับ เออตรงนี้ นะครับอัพ ใช้เหรียญห้าร้อยนะครับส่วนอย่างอื่นนะครับเก็บครบไปหมดแล้วตัวของขอนไม้ดำมืดที่เราตามหาก็ตามหาเจอแล้วนะครับตอนนี้มีอยู่ยี่สิบเจ็ดนะครับป่านเก็บมาแล้วปลูกไปแล้วหนังสัตว์ทำเรียบร้อยครับตอนนี้คือหาเงินนะครับให้ครบห้าร้อยเพื่ออัพนะครับโซเอ็นเป็นเลเวลสามนะครับสำหรับ อี พี ต่อไปนะครับ UTriedGamer นะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ DAISHO Survival of Samurai วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆครับ สวัสดีครับ